I just need some coffee in the morning, no sugar or tea, 'cause I can feel my eyelids falling, they're trying to sleep. But if I take a sip of caffeine, then surely I'll be awake until the evening, until I get
สวัสดี ครับทุกคน คลิป นี้พี่ส่วนจะพาทุกคนไปทำงาน
back to sleep.
DIY แผ่นรองแก้วกาแฟด้วยเมล็ดกาแฟ ส่วนวิธีการนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ หาบล็อกหรือว่าทำบล็อกด้วยฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดตัดขนาด 4x4 นะครับ แล้วก็ ใช้ชิ้นส่วนเศษเป็นขอบ เพื่อกั้นนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ใช้ไม้หรือว่าตะเกียบตัดให้มันเข้ากับเพื่อเป็นทำเป็นขอบของ แผ่นรองของเรานะครับ จากนั้นเราก็ใช้เมล็ดกาแฟตกแต่งเลยนะครับ ของผมใช้เป็นเมล็ดกาแฟ2สีนะครับ เพื่อให้มันดูมี layer พอเราจัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้เรซินผสมกันแล้วก็เทเข้าไปนะครับ
I can feel your river flowing when I'm underneath. Your kiss is so sweet. Your kiss is so
จากนั้นเราก็รอให้เรซินแห้ง แล้วก็เราก็ ลอกบล็อกของเราออกนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
I can feel your river flowing when I'm underneath. Your kiss is so sweet. Your kiss is so sweet, yeah. I can hear your body calling, bring it close to me.
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน แผ่นรองแก้วกาแฟของเราคลิปนี้ รู้สึกว่าควรเพิ่มเติมยังไงบ้างครับ ถ้าคิดว่ายังไงก็ฝากทุกคนคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้พี่ต่วนขอลาไปก่อน ไปแล้วครับ
Close to me. Your kiss is so sweet. Your kiss is so sweet.